อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลา 10 ปีในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้มีผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บมากมายค่ะ ที่สำคัญเหยื่อหลาย ๆ คนก็เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ 10 ปีที่ผ่านมาจากผู้หญิงที่เป็นเหยื่อได้กลับกลายมามีบทบาทมากขึ้นค่ะ ในการทำงานช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยกัน ผู้หญิงเหล่านั้นเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นค่ะ วันนี้เธอได้ลุกขึ้นมาทำงานร่วมกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ท่านสุภาพสตรีต้นแบบทั้ง10ท่าน ซึ่งต่างก็มีผลงานทางสังคมเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวาง สะท้อนให้เห็นความรอบรู้ ความสามารถ ความมุ่งมั่น พัฒนาตนเองและชุมชน ที่สำคัญยิ่งก็คือมีหัวใจที่กล้าแกร่ง งดงาม และเต็มไปด้วยความเสียสละเพื่อส่วนรวม
คุณผู้ชมคะ นี่คือกายนะสะแลแม สตรีต้นแบบดอกไม้กลางไฟใต้ เนื่องในวันสตรีสากล ปี 2557 ค่ะ กายนะคะทราบมาว่าที่กายนะได้รับรางวัลนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะกายนะสามารถเป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยเวลามีปัญหากันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็คนในชุมชนค่ะกายนะมีวิธีการยังไงบ้างคะอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบหน่อยค่ะ
ก็ที่เราอยากจะให้ชุมชนในหมู่บ้านในชุมชนของเราหรือว่าทุกชุมชนใช่ไหมอยากจะให้เราเมื่อกับวันนี้กะนะได้รับรางวัลถ้าสมมติทำได้แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นสันติภาพโดยเร็วที่สุดก็10 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าปีเดียวที่เรามีการไกล่เกลี่ยครั้งเดียว2 ครั้ง
ค่ะ
แล้วทีนี้เราอยากจะให้มีต่อเนื่องเมื่อเราไม่สำเร็จ1 ครั้ง2 ครั้งเราอยากจะให้เป็น10 ครั้งและสร้างเครือข่ายผู้หญิงเราให้มากขึ้นแต่ทีนี้ผู้หญิงเราก็อยากจะให้มีเครือข่ายนี้เครือข่ายผู้หญิงเรานี้สร้างให้เยอะกว่านี้เพื่อต่อไปข้างหน้าอาจจะได้ผู้หญิงเราไปเจรจาให้มีความสันติสุขค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือกายนะสะแลแมสตรีต้นแบบในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันอยู่กับคุณนิดออิแตแลสตรีต้นแบบดอกไม้กลางไฟใต้ในงานวันนี้ค่ะกานิดอคะทราบมาว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้กานิดอได้รับรางวัลสตรีต้นแบบในวันนี้นะคะคือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนะคะเพราะว่า โรงงานข้าวเกรียบกานิดอนะคะ ถูกเพลิงไหม้นะคะเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแต่กานิดอก็สามารถก้าวข้ามนะคะ สร้างโรงงานข้าวเกรียบขึ้นมาใหม่นะคะทีนี้อยากทราบว่า หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนที่เป็นสตรียังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ค่ะ จากเริ่มที่เราตั้งมาแล้วก็ร่วมเป็นกลุ่มค่ะจะตั้งเป็นกลุ่มแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำแบบอาชีพเสริมค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คนในชุมชนเพราะว่าคนในชุมชนนี้ส่วนใหญ่นี่ตอนเช้าเนี่ยกรีดยางนะคะพอช่วงบ่ายแล้วก็ว่างตอนนั้นเราก็ใช้ช่วงเวลาว่างนั่นแหละมาร่วมกันทำแบบประเภทอาหารแปรรูปค่ะอย่างเช่นข้าวเกรียบฟักทองแล้วก็ขนมบราเพชรแล้วก็มีหลายๆอย่างในชุมชนของเราจนถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะได้เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดของชุมชนตรงนี้ค่ะ
การนี้เรามองยังไงคะเกี่ยวกับ10 ปีสถานการณ์ชายแดนใต้1 ปีที่มีการพูดคุยสันติภาพที่ผ่านมานะคะมองว่าทิศทางการพูดคุยสันติภาพแล้วก็บทบาทผู้หญิงเนี่ยในการจะไปหนุนเสริมในการพูดคุยสันติภาพให้เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยการนี้น้องมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็จากที่เราดูหลายๆองค์กรนะที่เข้าร่วมแล้วก็ไป สารเสวนาการเจรจาการถอดบทเรียนที่เรามาทั้งหมดเราว่าน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่จะเข้าออกมาเป็นสื่อกลางในการทำงานเพราะว่าผู้หญิงมีความละเอียดละอ่อนแล้วก็จุดที่ผู้หญิงก็สามารถที่จะไปประนีประนอมแล้วก็ให้สร้างความกำลังใจให้กับคนในชุมชนสามารถที่จะให้กำลังใจได้ทุกด้านในด้านจิตใจในด้านอาชีพไปส่งเสริมในด้านทุกๆเรื่องเพราะเราก้าวขึ้นมาในอีกขั้นหนึ่ง
การที่ผู้หญิงได้แสดงออกให้เห็นถึงพลังต่างๆ ที่จะช่วยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต งานนี้เราจึงได้สำรวจและได้คัดเลือกผู้หญิงทั้ง 10 ท่าน ทั้งไทยพุทธและมุสลิม ให้ขึ้นมารับรางวัลในฐานะที่เป็นผู้อุทิศตน ในการขับเคลื่อนกระบวนการสร้างสันติภาพ ภราดรภาพ สันติสุข และความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชน
คุณผู้ชมคะดิฉันอยู่กับคุณกัลยาโสภาสีหนึ่งในสตรีต้นแบบดอกไม้กลางไฟใต้ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องส้มค่ะขอบคุณค่ะน้องส้มคะรู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลที่ได้รับวันนี้ค่ะ
ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
ค่ะแล้วอะไรคะที่ทำให้น้องส้มถึงได้เข้มแข็งแล้วก็ก้าวข้ามจนมีวันนี้ค่ะทั้งที่อดีตเราเคยเป็นผู้ได้รับผลกระทบมาก่อนค่ะ
ลูกค่ะ ลูกทำให้ก้าวข้ามอุปสรรคได้ทุกอย่าง
ค่ะอะไรเป็นแรงบันดาลใจนอกจากลูกๆคะที่ว่ามาจนเราเข้มแข็งจนมีอาชีพช่วยเหลือคนอื่นได้ค่ะ
น่าจะเป็นการที่เราไม่หยุดนิ่ง การที่เราไม่หยุดรอการช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียว
ทำอะไรคะตอนนี้
ก็เพราะเห็ดนางฟ้าค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ยะลา
นอกจากเพาะเห็ดนางฟ้าแล้วน้องส้มทำอาชีพอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีงานประจำที่บริษัทโรงงานไม้ค่ะ เป็นเสมียน แล้วก็ 4,500 ที่อำเภอ
พอลูกๆรู้ว่าคุณแม่ได้เป็นสตรีต้นแบบดอกไม้กลางไฟใต้ลูกๆว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าแม่เก่ง
มีคำพูดอะไรจากลูกๆไหมคะที่รู้สึกว่าเราต้องสู้ต่อไปค่ะ
ก็เขาบอกว่าเขารักเราเนาะบอกว่าลูกๆรักแม่ ก็เนี่ยแค่คำนี้คำเดียวก็ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีได้แล้วค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณกัลยาโสภาศรีค่ะ ดอกไม้กลางไฟใต้ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ก็ขอแสดงความยินดีกับสตรีต้นแบบ ดอกไม้กลางไฟใต้ทั้ง 10 คนค่ะ พบกันใหม่ในตอนต่อไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ Oxfam The United Nations Democracy Fund มูลนิธิฮิลาลอามาร์ ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์